ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันของเรานะกับ PBNC และ PBLNC 2023
จัดไปทีเดียว3ลูกแล้วไก่ๆครับโอ้เต็มเม็ด
เต็มเม็ดนี่ไง
เต็ม
หน่วยเนี่ยโอ้โหแล้วอ้าววางมุมมาแบบนี้สวยๆโอ้โห
หน่วยโอ้โห เฮ้ย
โอ้โห
ดูตามภาพเลยครับผมบอกเลยโอ้โหหายหมดเลยครับวิ่งตรงนี้หาย3ดูน้องคนนี้ดีกว่าโอ้โหมุดมา 2นะผู้ชม
เซอร์ไพรส์ โอ้โห เดินเข้ามาแล้วเรียบร้อยพลาสติกเก็บงานไปเหลือก็ จะ 4-0 เลยไหมล่ะเรียบร้อย
ทำได้ครับสำหรับทางฝั่งของ Attack All Round ฮะในการ comeback กลับมาฮะท่านผู้ชมครับ
ดึงเชิงไว้ได้อยู่ 1-1 วันวันแล้วเรียบร้อยอาชิเลส1-1แต่ว่าระเบิดถูกวางแล้ว
เกือบแล้วไงอาคิเลสเกือบไม่ได้โอ้โห
โอ้ ยเจอแล้วเรียบร้อยเฟเนตไปแต่ว่ารีแลกเฮดช็อตกลับไปสเกตได้มาแต่ว่ารีแลกได้ไป2
เฮ้ย แล้วเวลาด้วยครับบังเอ้ยฮะ
อุ้ย และเห็นแล้วเรียบร้อย
โอ้
แม้ว่าจะเปิดตัวแรกมาได้ก่อนแล้วทะลุควันมาแบบนี้ก็เสร็จชิซุกะเลยครับแล้วเหลือแค่เต็มอิ่มคนเดียวแง้มมาแบบนี้แล้วสุดท้ายครับก็ ปิดไปเลยครับผม
ไม่มีคนอยู่แล้วได้ตรงด้านล่างมา1แล้วตรงกลางครับโอ้แล้วเสีย2เสีย3เลยครับโกดังมีเดินมาทีมแบบนี้ก็เสร็จระยะใกล้นี่คือผมบอกเลยว่า รอซื้อตุด
โอ้
เดินนิดเดินหน่อยเนี่ยไปหมดแล้วฮะแล้วดูเอาฮะเจอหน้ากันมาดูดีด้านของไกรองเลยครับแต่ว่าด้านบนสเก็ตก็เหลี่ยมจัดเลยนะพยายามยิงรออยู่พยายามยิงรออยู่ไล่เป้ามาต่อเนื่องเขาเหลี่ยมหนาเติมแต่ยังไหวอยู่ดีเราเหลือคนเดียวแบบนี้สเก็ตอีกแล้ว
โอ้ย โอ้ย เข้า retake รอบที่2ครับโอ้แต่จังหวะนี้สวยจัดโอดินลานกลับมาตรงนี้ช่วยเพื่อนอยู่สควาริเกวอเตอร์มันนี่ครับโอ้โหแล้วทีเดียวหาย4เลยครับ
อ้าว อ้าว แบ็คแคปครับแบ็คแคปมาตัวแรกโอ้โหเป็นเกอร์เอ็กเลยครับสวมไปก่อนเลยมา headshot เหมือนกันเขามานัวๆกันต่ออีกหนึ่งทีเป็นเพชรพิดินเลยครับ
โอ้โหและเดินไหลต่อมาแบบนี้นะฮะเกอร์เอ็กก็เปิดขวาไปแบบนี้สวยๆเลยเหมือนกันต้องรอดูด้านหน้ามาอีกทีซ้ายหายไปหนึ่งขวาจะหายหรือเปล่าขวากระโดดมาและแบบนี้พลาสติกยังอยู่แม่เขายืนเป็นบอสเลยแล้วพีคมาแบบนี้ชีสมิลรอดไหมไม่รอดนะฮะแต่ทางฝั่งของชีสมิลครับ
โอ้ โห ไล่ ต่อก่อนครับแล้วเอ็นฟิกเอามากับโล่ซะด้วยแต่ว่ากับโล่ซะด้วยนี่ไล่มาด้านในเข้ามาดูต่อแต่ว่าตอนนี้โดนเคทีเอ็มยิงหายหมดไง
อุ้ย นี่ไง โอ้โห
จีเข้ามาแล้วสองห่วงซิตี้ครับเบียดชิซุกะได้แล้วหลุดเข้ามามันจะยิงฟรีแล้วลิซึมอีกแล้วครับ
ลิซึม มุดรออยู่แล้วโอ้โหลิซึม
โอ้ย
เสียไตหมดเลยแบบนี้แล้วลุดเข้ามาต่อเนื่องจากเอิญก็เก็บไปอีกหนึ่งเหมือนกันยิสุกะโดนเดทโอ้โหเหลือคนเดียวเอสเปียได้หนึ่งก่อนไหลเข้ามา1-4 คนของเอสเปียจะไหวหรือเปล่าพี่จ๊อบ
แล้วสกิดทีเดียวหายนะ
เฮ้ย
สกิดทีเดียวหายนะโอ้โหถ้าเอิญไม่ออกคู่มาเนี่ยผมบอกเลยว่า
โอ้โห อาจจะหายหมด
ห้ามกระพริบตาคนเดียวไม่ไหวและเป็นชัยชนะเลยครับของแป๊บไปผลไม้รวมครับสำหรับแชมป์ของเราในปีนี้
เรียบร้อยเลยฮะ
เหมือนจะได้เปรียบกว่าแล้วเบบี้ดินครับโอ้โหออนไฟเดินติดมาแล้ววอเตอร์มันนี่ครับเฮจอดใส่เบบี้ดินไปแล้วด้านหน้ามีอยู่1 2ก็บอกเอา3คิวรวดจากวอเตอร์
นะฮะแล้วเหลือแค่เคทีฟคนเดียวและเคทีฟตรงนี้กระโดดยัดหน้าไปหนึ่งทียังมีต่อแบบนี้เอาไปแล้ว2เหลือแค่วันออนวันครับ
โอ้ย อาจจะเสร็จโอ้โห ละซ้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองคนและเรียบร้อย
และเรียบร้อ ย
เชียร์มาตกเป็นของแอคแท็กออนลาวครับ
นี่ครับ
โอ้โห
3 2 1
หนึ่งแอคแท็กออนลาว